ขั้นตอนการขออนุญาตการทำโฆษณาโดยการใช้เครื่องขยายเสียงนะครับ ของที่ว่าการอำเภอปากท่อ จากที่เห็นตาม flowchart เนี่ยเราจะเห็นทั้งแบบเก่าและแบบใหม่ครับ และถามว่าทำไมเราถึงลดขั้นตอนตรงส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ออกไป นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยคือปลัดอำเภอฝ่ายปกครองเป็นผู้รับคำร้องหรือตรวจสอบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราจะต้องเดินทางไปที่สถานีตำรวจท้องที่นะครับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยพิจารณาแล้วก็อนุญาตนะครับ หลังจากนั้นให้เรากลับมาที่เสมียนตรานะครับ เพื่อชำระค่าธรรมเนียมหลังจากนั้นเนี่ยกลับไปที่สถานีตำรวจนะครับ ในการให้รับทราบก่อนการออกโฆษณานะครับ ซึ่งทำให้เกิดการเสียเวลาและไม่ใช่การลดขั้นตอนนะครับ เป็นการเพิ่มขั้นตอนและภาระให้กับประชาชนในการดำเนินงานนะครับ นั้นเนี่ยเราต้องนำแนวคิดของ One Stop Service มาใช้ในการนะครับบริการนะครับก็คือบริการเน้นจุดเดียวที่อำเภอ และก็ทำระบบ e d o p a License เนี่ยในการให้ออกใบคศหนึ่งนะครับโดยที่ปลัดเนี่ยจะเป็นคนออกไปในการให้ประชาชนในการทำโฆษณานะครับ